สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไป เอ่อ เข้าไปในแอปแดงเพื่อไปหา Easter egg ในช่องผมนะครับ มาดูดิผมจะเข้าไปหา Easter egg ในช่องผม อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง หรืออาจจะไม่มีผมก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนรอดูในคลิปผมได้เลย มาเดี๋ยวผมกดเข้าไปในแอปแดงก่อนนะครับ แอปแดง เฮ้ยกดเข้าไปในช่องผม กด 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 อ่า ช่องของคุณ มาดูนะครับ แอปแดง โอเค โอเคนะครับ มาดูช่องผม Easter egg เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อาจจะมีนิดนึง โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเลื่อนหากันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีนิดนึงนะ ไม่ ไม่นิดก็มากอะผมไม่รู้เหมือนกัน เออ นี่นี่ในคลิปนี้ นี่นะครับ
ของฉันหายแล้วนี่
เดี๋ยวผมหา Easter egg ก่อน ผมว่าผมทำไว้อยู่นะ Easter egg นะ
ต่อไม่ได้เล่นมุกนี้นานแล้วเนี่ย
อืม เนี่ยคลิปผม เนี่ย
เอาก็ต้องจำกับสิ่งสุดท้ายด้วยนะ อย่างเงี้ยเราก็
เดี๋ยวผมเอาเสียงขึ้นก่อน
ไก่ไม่ออกมาเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
นี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินเสียงเลยแวบๆโอ้ยฉันเหยียบฝาขวดน้ำ
อาจจะมีเสียงนกร้องนิดนึง
อ้าวแล้วทำไมฝาขวดน้ำมันอยู่นี่ได้ล่ะ อาจจะเป็นกับดักของ
โอเคนะครับ
เผ่าไก่
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงแต่ผมถ่ายอยู่
พูดเจ็บเลย เฮ้ย
โอเคนะ
นั่นมันสัตว์ประหลาดแมวจากเกมซูโนมารี
นี่ไงแมวแมว
ต้องจัดการมัน
เกมโซโนวารี่นะมันเป็น
ต่อยแก
Easter egg
เออ
โอเค
โอเค
ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ Easter egg ผม
ทำไมร่างกายมันแข็ง
หมดแล้ว ใช่หมดแล้ว เดี๋ยวผมเลื่อนหาดูก่อนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน มันไม่มีละ จากนี้มีแค่คลิปเดียวนั่นแหละ